การชะงักเล็กน้อยก่อนตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ ว่าในโรงงานกลางคืนเสียงมันหลายอย่าง เราสามารถคิดไปเองได้เพราะไฟมันสว่างไม่ทั่วถึง บอลที่ยืนฟังด้วยกลับหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ท่าทางคล้ายไม่อยากเข้าไปใกล้ปลายสายพานเช่นกัน เมย์รู้ดีว่าเธอไม่ได้คิดไปเองแต่ก็ไม่อยากเถียงในคืนแรก เมย์เริ่มตรวจคุณภาพตุ๊กตาในกล่องแรก ที่ถูกส่งมาจากปลายเครื่องอัดรูปทรง พลาสติกบนใบหน้าตุ๊กตาแต่ละตัวสะท้อนแสง จนดูเหมือนเมื่อมองมาที่เธอ ทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาพลิกดู เธอต้องตรวจดวงตา แขนขาและความแน่นของไส้ด้านใน เมื่อหยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมา เธอรู้สึกว่ามันเบากว่าปกติ และผิวสัมผัสดูหยาบกว่ารุ่นเดียวกันที่ผ่านมือ ไม่ทันที่เธอจะได้ตรวจให้ละเอียด เสียงหัวเราะแผ่วๆจากปลายสายพานก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนใกล้กว่าเดิมจนเธอต้องหันไปมองโดยอัตโนมัติ สายตาของเมย์หยุดนิ่งที่ตุ๊กตาตัวหนึ่งบนสายพาน มันมีท่าทางต่างจากตัวอื่น แขนถูกวางในมุมที่เหมือนตั้งใจยกขึ้นเล็กน้อย และที่สำคัญที่สุดคือใบหน้าของมันไม่เหมือนรุ่นที่เธอถือ มันดูเหมือนทำจาก